กองทัพบกสานต่อนโยบาย ระบบทหารกองประจำการอาสา ทดแทนการเรียกเกณฑ์อย่างเป็นรูปธรรม เดินหน้ารับสมัครทหารกองเกินเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์เป็นปีที่ 2 รับสมัครชายไทยอายุ 18-20 ปีที่ยังไม่ถึงเกณฑ์ หรืออายุ 22-29 ปี ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้ว แต่ไม่ถูกเข้าประจำการเพราะจับสลากดำ หรือได้รับการปล่อยตัวเพราะมีการร้องขอ พ. สมัครเป็นทหารกองประจำการผ่านเว็บไซต์ rcm65.rta.mi.th ตั้งแต่ 1 ธันวาคมนี้ ถึง 31 มกราคม 2565 ผู้สมัครเป็นทหารด้วยวิธีพิเศษนี้ ได้สิทธิ์ลดเวลาประจำการตามวุฒิการศึกษา เลือกหน่วยทหารที่จะเข้าประจำการได้ เมื่อรับราชการครบ 2 ปี ได้โควต้าสอบโรงเรียนนายสิบทหารบก และคะแนนเพิ่มพิเศษสอบบรรจุเข้ารับราชการกองทัพบก ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ ซึ่งนอกจากจะได้ทำงานเพื่อดูแลชาติบ้านเมืองแล้ว ยังจะได้รับโอกาสต่อยอดสู่การเป็นทหารอาชีพ และเสริมสร้างทักษะในการดำรงชีวิตอีกด้วย
ผมก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง มาเป็นครอบครัวเดียวกันของกองทัพบกครับ ระยะเวลา 2 เดือนครับ เดือนธันวาและเดือนมกราครับ สามารถสมัครออนไลน์ด้วยตัวของน้องๆเองในทางเว็บไซต์กองทัพบกได้เลยครับ